ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างไพฑูรย์จะ บอกวิธี เจียจานเบรกเทคนิคในการเจียจานเบรกนะครับวิธีจับนะครับ จานเบรกใหญ่ๆ ถ้าเราจับใช้สามขาหรือว่าใช้สี่จับทางรูมันก็จะสั่น ถ้าสั่นนะครับถ้าจับลักษณะนั้นก็จับได้นะครับทำอย่างไรไม่ให้มันสั่นก็ใช้ยาง ในมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับพันพันพันมันก็จะลดการสั่น อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่างไพฑูรย์ใช้น็อตยึด2ตัวข้างในช่วยนะครับเพื่อให้1หน้าแปลนสนิทแล้วก็เที่ยงนะครับ ตั้งง่าย นะตั้งง่ายแล้วก็2ลดอัตราการสั่นสะเทือนนะครับมีดธรรมดาคาบายจากดอกสว่านที่หักนั่นแหละ ครับเสร็จแล้ว ดูนะให้สังเกตว่ามันไอ้ที่แข็งๆเนี่ย มันนูนหรือเปล่า นะฮะนูนหรือเปล่า ถ้าไม่นูนก็ใช้ได้นะครับ มีดนะครับมีดพยายามจับสั้นๆถ้าจับยาวมันจะสั่น